เส้นอะไรดีจ๊ะ
เล็กแห้งหนึ่ง
ของฉันเอาเล็กพิเศษหนึ่ง
จัดปะ
ด่วนๆเลยนะคะคุณป้าพอดีว่าหิวมาก
ใช่จ้ะป้าเร็วๆนะ
ด่วนๆหิวมากเลยแก
อุ้ยดูสิ
เล็กแห้งจ้ะ
จ้า เดี๋ยว
ทำไม
อันนี้คือเล็กแห้ง
สั่งอะไร
เล็กแห้ง
ก็ถูกแล้วไงก็นี่ไงเล็กแห้ง
ฮะแต่เดี๋ยวป้าเส้นมันยังไม่ได้ลวกเลยจะกินได้ไง
ก็สั่งเล็กแห้งมันก็ต้องเป็นแห้งถูกไหมถ้าสั่งให้ลวกก็ต้องเป็นเล็กน้ำ ก็ไม่ถูกเหรอ
โอ้ยป้าแต่เส้นก็ยังไม่ได้ลวกลูกชิ้นก็ยังไม่ได้ลวกผักก็ยังไม่ได้ลวกจะกินได้ไงเดี๋ยวมันติดคอขึ้นมาทำไงป้า
วันหลังก็สั่งเล็กน้ำสิจะได้ใส่น้ำให้สั่งเล็กแห้งมันก็ต้องได้แบบนี้แหละ อะไรนะเล็กพิเศษใช่ไหม รอเดี๋ยว เล็กพิเศษจัดไป
โอ้โห
โอ้
fine dining
fine dining
อะไร fine dining อะไร
ป้าทำอะไรเนี่ยหนูจะไปกินอิ่มได้ยังไง
ก็สั่งอะไรสั่งเล็กพิเศษเล็กพิเศษก็ต้องมาแบบนี้ถ้าจะเอาเยอะกว่านี้ก็ต้องเล็กธรรมดาจ้ะอันนี้เล็กพิเศษจ้ะ
โอ้ยป้าถึงเพื่อนหนูอยากจะผอมนะแต่แค่นี้มันไม่อิ่มมันต้องให้เจ้าที่กินแบบเนี้ยอันนี้ก็กินไม่ได้อันนี้ก็กินไม่อิ่ม
เดี๋ยวลดความอ้วนอะไรฉันผอมอยู่แล้วจ้ะ แต่แบบนี้หนูกินไม่อิ่ม
อันนี้ก็กินไม่ได้ตลกหรือเปล่าครับ
วันหลังก็สั่งให้มันถูกสิสั่งเล็กน้ำสั่งเล็กธรรมดาไม่ต้องสั่งเล็กแห้งแล้วอันนี้ก็ไม่ต้องสั่งเล็กพิเศษ
ป้าหนูสั่งเล็กพิเศษไม่ใช่น้อยเป็นพิเศษโอ๊ยไม่ต้องกินมันแล้วไปเถอะ
อันนี้ไม่ใช่ fine dining หรอกมันควาย dining
ควาย dining
ขายของคนเดียวเถอะอุ้ย
จะด่าฉันเหรอควายไดนิ่งอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจหรอกนะวันหลังก็สั่งให้มันถูกนะสั่งแบบนี้สั่งผิดเอง
สวัสดีจ้ะป้า วันนี้ฉันเอา หมี่เหลืองแห้งหมูจ้ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันเอาชามมาเองนะ
เอาชามมาทำไม ชามที่ร้านก็มีจ้ะเดี๋ยวทำให้
โอ๊ยไม่เอาฟังฉันนะพอดีว่าฉันเนี่ยมีประวัติกับชามนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะฉันก็เลยมีความคุ้นชินกับมันไง
พอเดี๋ยวใส่ให้
โอเค
เส้นอะไรนะ
เอาเส้นหมี่เหลืองนี่แล้วก็จะบอกอะไรให้นะชามนี้เนี่ยเอาใส่หมี่เหลืองนะจ๊ะแล้วก็ชามนี้เนี่ยเอาใส่น้ำซุปนะโอเคไหม
ไปนั่งปะ
ขอบคุณจ้า
คิวนี่
โอ้ยอะไรล่ะ
คิวจริงๆแล้ววันนี้ฉันจะไปกินข้าวร้านป้าไก่ใช่ไหมแต่ป้าไก่ดันปิดอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วแกไปเป็นเพื่อนฉันไปกินข้าวร้านป้ายุได้ไหมนะก๋วยเตี๋ยวร้านป้ายุ
โอ้ยนี่ก็วันนี้เนี่ยฉันมีนัดไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกับพี่ช็อปโอ้ยฉันไม่ไปหรอก
นี่ไง โอ้ยคิวนะไปส่งฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวป้ายุหน่อยถ้าฉันไปคนเดียวอ่ะป้าเขาเอาคืนขึ้นมาทำไงล่ะนะ
โอ้ยเออก็ได้ไปก็ได้
งั้นวันนี้เราเอาเศษเหรียญให้ป้ายุทั้งสองจานเลยเอาคืนไง
ได้
ขอบคุณค่ะเพื่อนสาว
ป้าจ๋า
จ้า
เอาเล็กน้ำตกสองจ้า
เล็กตกสอง
จ้า
จัดไป อีกชามรอแป๊บนะจ๊ะรอลูกชิ้นแป๊บหนึ่งลูกชิ้นหมด
จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
คิวแกดูนี่สิ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะป้าอะไรเนี่ยฮะฉันสั่งเส้นเล็กไปแต่นี่มันคือเส้นหมี่ดูยังไงเนี่ย
จริง
อันนี้แหละจ้ะเส้นเล็กน้ำตกถูกต้อง
โอ๊ย
นี่มันเส้นหมี่ขาวไม่ใช่เส้นเล็กนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะรู้ว่าไหนเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่รอสักครู่
อะไรเนี่ย
แกอีกนี่
ดูให้ดีๆนะ
อืม
เส้นอะไร
ใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
ไม่ใช่เส้นกลาง
อ๋อ
นี่เหรอเส้นกลาง
ป้าอยู่
เข้าใจตรงกันนะ
โอ้
เส้นเล็กก็คือเส้นนี้อันนี้คือเส้นกลางเข้าใจไหมวันหลังสั่งให้ถูกต้องจะได้ทำถูกจะกินเส้นนี้ก็ต้องบอกว่าเส้นกลางนี่เส้นกลางเข้าใจไหม
เออโอเคโอเคงั้นเอางี้แล้วกันนะงั้นฉันเนี่ยเอาเส้นกลางจ้ะ
อีกถ้วยหนึ่งเป็นเส้นกลางโอเค
โอเคไหม
หมดจ้ะ
ฮะโอ้โห แล้วเส้นใหญ่ล่ะ
หมดจ้ะ
โอ้โห
เหลือแต่เส้นเล็ก
งั้นเอาเส้นเล็กก็เส้นเล็กจ้ะโอ้ยรู้ไหมเนี่ยฉันมากินข้าวกับแกเนี่ยฮะฉันไปกินกับผู้ชายไปกับพี่ชอบดีกว่าเฮ้ยเหนื่อยก็เหนื่อยใช้ทิชชู่ไอป๊อปปี้ดีกว่าซึมซับเหงื่อได้ดีแล้วก็อยากจะบอกว่าตัวนี้นะคือซึมซับน้ำได้ดีมากเช็ดอะไรก็ได้นะโอ้ยเลิศเลิศเลิศ
โอ้ย
โอ้โหวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเส้นอะไรดีจ๊ะ
ฉันเอาโลเฟกแฮ่
เฮ้
เล็กโฟ
เล็กโฟ
เอาเล็กโฟสามจ้า
โอเคสักครู่นะจ๊ะ ครบแล้วนะจ๊ะ
ฮะเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะป้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
รอบนี้เส้นเล็กก็จริงแต่ให้มาเยอะขนาดนี้ใครจะกินหมดละป้า
จริงป้าให้มา
นั่นน่ะสิ
ให้อะไรมาตั้งเยอะขนาดนี้เราสั่งเย็นตาโฟกี่ถ้วยนะพี่ไอสามถ้วย
โอ้ 3 ถ้วย
เล็ก four four คืออะไร
สี่
4
4เล็ก four 3 4
อ่ะ
4
32 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้วนะจ๊ะวันนี้กินให้หมดด้วยและที่สำคัญร้านนี้ไม่รับคนละครึ่งจ้ะวันนี้สั่งถูกต้องแล้วโอเคนะ
โอ้ย
โอ้ยป้
โอ้ยป้าอะไรข
ป้า
าคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะป้าคือต้องการก็
องป้าเนี่ยฮะ เอออะไรเนี่ย
ไม่รู้
คือเล็กโตคือไม่ใช่คือ
สั่งไม่เคยรู้เรื่องเลยร้านเนี้ย
เออ สั่งอีกอย่างได้อีกอย่างหนึ่งก็บอกว่าเล็กโฟสามถ้วยสามถ้วยนี่มัน12ถ้วยคิดยังไงของป้าเนี่ยฮะ4
ตลอด
3 12
ก็ ทำไงได้ล่ะช่วยกันกินไง
โอ้ กินก็กิน
ใครจะกินหมดนะ
เยอะก็เยอะจังเลย
เป็นยังไงล่ะอยากกินเย็นตาโฟได้เย็นตาโฟเป็นโหลเลยเนี่ย
ใครสั่งล่ะ
ไม่ได้สั่ง
ก็สั่งกันหมดทุกคนนั่นแหละ กินกินไป โห เยอะมากกินแทบไม่หมดเลยอ่ะโอ้ย
โหตอนน้อยก็น้อยน้อยตอนนี้ก็เยอะเยอะ
ฉันไม่ไหวแล้วนะ อิ่มมาก
อืมอิ่มแล้วว่า
เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเป็น
จะไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยตอนนี้นะจากกระเพาะเนี่ยตอนนี้อยู่ต้นคอแล้วเนี่ย
คิดว่าเป็นอะไร
เอาคิดว่าเป็นหมูคุโรบุตะหรือไงฮะ
เหมือนมาก
นี่เฮ้ยอะไร ให้เราเยอะมากใช่ไหมเราก็จ่ายเยอะไปเลยสิ
เดี๋ยวก่อนนะพี่อายจะไปจ่ายเยอะได้ยังไงฮะเราก็ขาดทุนกันหมดสิ
ตับ
คืออะไร
ไปอยู่เก็บเงินจ้ะ
เล็กโฟ12 ชาม12 4 48 480ไม่รับคนละครึ่งนะจ๊ะจ่ายเงินสดจ้ะ
กินก๋วยเตี๋ยว480
คนอะไรเนี่ย อะไรอีกล่ะ
อะไร
อุ้ย
ทั้งหมด480 บาทไม่เชื่อก็ลองนับดูได้เลยจ้าไปเถอะพวกเราฉันจ่ายเอง
ใครชอบ
ไปเถอะ ลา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 
กลับมาก่อนโอ้ย กินทุกที3คนนี้นะทำวุ่นวายทุกทีเลย
นี่แกนี่มันชั่วช้าแต่จริงๆเลย
วิธีนี้นี่นะก็ดีเหมือนกันนะให้ป้าเขาเนี่ยนั่งนับจนหลังขดหลังแข็งเป็นออฟฟิศซินโดรมเลย
นี่แหละวิธีการเอาคืนป้ายุ
แกเผ็ดได้แสบมากเลยนะ
จริงให้มันเป็นออฟฟิศซินโดรมหลังโก่งๆไปเลย
เพราะฉะนั้น ไปกันเถอะแก
ไปไปไป
ไปไป
เอ้า ทำไมพี่คนนี้มาขายแทนป้ายุเนี่ย ป้ายุไปไหน
ส้มจ้าโล30 บาทจ้า ส้มสวยๆจ้า
ป้ายุอยู่นู่น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หวานอมเปรี้ยวกำลังกินเลยนะจ๊ะ
ป้ายุทำไมป้าถึงมาขายส้มแบบนี้ล่ะแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะป้า
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะป้าหลังๆป้าขายไม่ดีเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรลูกค้าหายหมดเลย ก็เลยเซ็งให้แจงไป
โอ้ยป้าหนูว่านะมันเป็นเพราะป้าแล้วแหละคนหนึ่งสั่งอย่างป้าทำอีกอย่างหนึ่งลูกค้าก็หายหมดแล้วสิ
อ่ะช่างมันเถอะไหนๆก็เซ็งร้านไปละ อุดหนุนทิชชู่ป้าหน่อยจ้าจ๊ะ 1,380 แผ่นไม่ใส่สารฟอกขาวและที่สำคัญนะตัวนี้นะเป็นเยื่อไม้บริสุทธิ์ด้วยจ้ะ
โอ้งั้นฉันเอาทิชชู่หนึ่งแล้วก็จะเอาส้ม1 โลจ้ะมา
10 11 12จ้า
โอ้ยป้าอะไรนี่ฉันเอาแค่1 โล
ไม่ใช่1 โลหรอ
โอ้ยป้าฉันไม่เอาแล้วนะ
กินเลยจ้านี่อันนี้ของแม่
อืม
โรงพยาบาลโทรมา
ฮะพูดมาทำไมแม่
สวัสดีค่ะ ฟุกลูกแม่
ฮะพี่ฟุก
ฟุกอยู่โรงพยาบาล
แม่
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
ไปแม่ค่อยๆลุกนะไปค่อยๆค่อยๆแม่
พี่ฟุกทำไมอ่ะ
ร้านนั้นตลกมากเลยเนาะ
อร่อยก็ไม่อร่อยแถมให้น้อย
โอ้กินแทบจะไม่อิ่มเลยอะ คราวหน้าไม่ต้องพาไปแล้วนะตลกมากเลย แม่ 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 แม่เดี๋ยวก่อนมาช่วยกันก่อนช่วยกัน
แม่ แม่ แม่ไม่กินสักหน่อยละจ๊ะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงนะแม่
โอ้ยกินหมดแล้วอ่ะยังไม่ทันอิ่มเลย พี่คิวงั้นฉันขอนะ
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยไม่แยกอะไรของฉันเนี่ยของแม่แกยังไม่กินสักคำเลยเอาของแม่แกไปกินสิ
งั้น ถ้าแม่ไม่กินเนี่ยฉันขอก็แล้วกันนะแม่เคยบอกว่าเงินทองเนี่ยหายากงั้นวันนี้เนี่ยฉันจะกินให้หมดเลยนะ น่ากินน่ากิน
คิวแกเก็บโต๊ะเก็บจานฉันไปล้างด้วยล่ะ
เอ้าทำไมต้องเป็นฉันนะฮะฉันก็กินของฉันอยู่ดีๆมาโบยฉันเฉยเลยก็ไปล้างเองสิพี่
ไม่รู้แล้วแกเป็นน้องเล็กแกต้องล้างสิ
เอ้านี่เดี๋ยวก่อน โอ้ยเป็นพี่ชายภาษาเลยเนี่ย ยังไม่หมดเลย
แม่จ๊ะเดี๋ยวถ้าฉันล้างจานเสร็จเนี่ยฉันจะไปนวดให้นะจ๊ะ
นี่พี่บัวไหนๆพี่ก็ล้างแล้วเนี่ยล้างให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ นี่อันนี้ด้วย ฝากหน่อยนะ โอ๊ยแม่
แม่
อุ๊ยแม่
แม่คะแม่
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าโอ๊ยพี่บัวช่วยพยุงขึ้นก่อนเร็ว
แม่คะ แม่แม่คะ
โอ๊ยไปพี่บัว
แล้ว
แม่ค่อยๆ
คิวแล้วดีขึ้นไหมจ๊ะแม่
ดีขึ้นจ้ะ ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ หนูเป็นแค่สะใภ้ แต่ดูแลแม่ดีมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แม่ไม่รู้แม่จะไหวอีกนานเท่าไหร่เนาะ มาล้มป่วยแบบนี้แย่จังเลยอะ
แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ แม่อยู่ได้อีกนานแน่ๆแม่แข็งแรงจะตาย ค่ะตรงนี้ดีขึ้นไหมคะ
ไปซื้อขนมกันไหมพี่ไอคิว
ใช่มีร้าน
เดี๋ยว จะไปไหนกันอะ
ก็ กำลังจะไปซื้อของไงพี่บัวมีอะไรหรือเปล่า
ใช่
แล้วทำไมไม่ช่วยกันดูแลแม่อะ
นี่พี่บัวจำไม่ได้ได้ไงว่าฉันเนี่ยกำลังจะสอบเข้ามหาลัยฉันก็ต้องอ่านหนังสือสอบไงฉันจะไปมีเวลาได้ยังไง
ใช่ส่วนฉันน่ะก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองตอนเนี้ยแม่ก็ป่วยออดๆแอด
งั้น เอางี้ก็ได้เรามีกัน3 คนเรามาช่วยกันดูแลคนละวันดีไหม
งั้นก็ได้สลับกันคนละวันไปเลย
ใช่ก็ดีจะได้ไม่มีใครเอาเปรียบใคร
ไฮคิว จะไปไหนอีกแล้วเนี่ยวันนี้เวรเธอดูแลแม่ไม่ใช่เหรอ
พอดีฉันมีธุระนัดเพื่อนเอาไว้น่ะ วันนี้ไม่ว่าง
เพื่อนหรือผู้หญิงกันแน่
ฉันจะไปหาใครก็เรื่องของฉัน เธอน่ะไม่ต้องมายุ่งเธอก็ดูแลแม่ไปสิ
นี่ คิว วันนี้เนี่ยพี่จะต้องไปขายมะม่วงที่ตลาดวันนี้เวรคิวดูแลแม่ใช่ไหม
เอาพี่บัวเดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันนะต้องอ่านหนังสือทั้งวันเลยพี่บัวเนี่ยช่วยดูแลแม่แทนฉันหน่อยได้ไหมนะพี่บัวนะอาทิตย์หน้าก็สอบแล้วว่า
แต่ถ้าพี่ไม่ไปขายมะม่วงวันนี้มันจะเสียเอานะ
พี่บัวก็เว้นวันนี้ไว้วันหนึ่งสิแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยพี่ก็ค่อยไปไงวันพรุ่งนี้เป็นเวรพี่ไฮคิวไงพี่ก็ให้พี่ไฮคิวเนี่ยมาเฝ้าแทน นะพี่บัวนะฉันขอร้องล่ะ
แต่พี่ต้องไปขายมะม่วงจริงๆนะ
ไม่รู้แหละยังไงวันนี้ฉันก็ต้องอ่านหนังสือให้จบอ่ะ
แม่วันนี้ฉันไม่ค่อยสบายนะเดี๋ยวฉันให้พี่บัวมาดูแลแม่แทนแล้วกันฉันกลัวเอาหวัดมาติดแม่นะ
เอ้าแต่วันนี้ต้องไปขายมะม่วงนะไอคิว
นี่พี่บัวฉันเป็นหวัดนี่พี่จะให้ฉันเอาหวัดไปติดแม่เหรอพี่ไม่ห่วงสุขภาพแม่เลยไง พี่มาดูแลแม่ด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยไอคิวเดี๋ยวก่อน กลับมานี่ก่อน แม่จ๊ะ แม่จ๊ะเดี๋ยวกินยาก่อนนะ แม่เรียกพวกฉัน3 คนมามีอะไรเหรอจ๊ะ
ที่แม่เรียกทุกคนมาวันนี้ แม่มีเรื่องอยากจะบอก แม่คิดว่าตัวแม่เองคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนะจ๊ะ แม่กังวลว่าแม่มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่ง10,000 บาท แม่ไม่อยากตายไป แล้วก็ไปติดหนี้บุญคุณใครถึงชาติหน้า พวกลูกๆกับบัว มีใครพอจะมีเงินให้แม่ยืมสักหมื่นไปใช้หนี้ไหมจ๊ะ
ฉันไม่มีให้แม่หรอกนะแค่เงินเดือนผ่อนรถก็ไม่พอแถมยังต้องผ่อนบัตรเครดิตอีกฉันไม่มีให้แม่หรอก
ใช่ เออฉันก็กำลังจะขึ้นมหาลัยไม่มีรายได้อย่างกับพี่ๆคนอื่นเขาอ่ะฉันไม่มีปัญญาช่วยแม่หรอก
แม่จ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยแม่เองนะ แต่ว่า เงินเก็บฉันก็มีไม่กี่พันเองอะ แต่ฉันจะไปเบิกล่วงหน้ามาจ่ายแทนแม่นะ
ขอบใจมากนะจ๊ะบัว หนูเป็นแค่ลูกสะใภ้ แต่ช่วยดูแลแม่ทุกอย่างเลย แม่โชคดีนะที่มีลูกสะใภ้ดีแบบหนูจ้ะ
ดูสิ พี่บัวเนี่ยยังจะเสแสร้งคนดีโง่จริงๆเลย
ใช่คงอยากได้มรดกแม่แน่เลย
อืม เออนี่ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะ
พี่เกมจ๊ะ
เอ้าบัวว่าไง
คือ แม่ฉันเอาเงินมาคืนพี่อะจ๊ะ
เออฉันว่าฉันไม่เอาดีกว่า เงินเนี่ยป้ายุอ่ะแกมายืมฉันตั้งนานแล้ว แล้วก็เอาเงินอ่ะไปให้ลูกแกสองคนนั่นแหละ อีกอย่างอ่ะป้ายุช่วยฉันไว้เยอะมาก เงินหมื่นเนี่ยมันยังน้อยไป
เหรอจ๊ะ
เออและอีกอย่างอ่ะแกก็บอกฉันว่า ถ้ามีคนเอาเงินมาให้อ่ะ ให้เอาซองเนี้ยกลับไป
อันนี้แม่ฝากพี่เกมไว้ให้อ่ะ
ซองนี้เนี่ยพี่เป็นคนรับไว้พี่ก็เก็บไว้เองก็แล้วกันนะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยพี่ชายของฉันก็เสียไปแล้วแม่ของฉันก็เสียไปแล้วพี่ไม่มีบทบาทที่จะอยู่ในบ้านแห่งนี้อีกเชิญพี่ออกไปตามทางของพี่เลยไป
ใช่ อ่ะ นี่ ฉันเก็บเสื้อผ้าให้พี่แล้ว ตอนเนี้ยแม่ของฉันก็เสียไปแล้ว พี่อ่ะไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้แล้ว เชิญพี่ออกไปได้เลย
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่พี่ฟุกเสียเนี่ย ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยพี่เป็นคนดูแลหมดเลยนะ
นั่นมันเป็นเงินของพี่ไม่ใช่เงินของพวกฉันเพราะฉะนั้นพวกฉันก็ไม่เกี่ยวเชิญออกไป
พี่ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่สิ
ก็ฉันไม่ให้อยู่ออกไปสิ
ใช่ พวกฉันสองคนไม่ให้อยู่แล้วพี่ยังอยากอยู่อีกเหรอ ออกไปสิ เร็ว นี่
เก็บสิ
จดหมายฉบับนี้กว่าจะได้อ่าน แม่คงไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว คนที่ได้จดหมายนี้ไป ทุกอย่างที่อยู่ในซอง เป็นสมบัติทั้งหมดที่แม่ยกให้ ขอบใจนะจ๊ะ ที่ดูแลแม่มาตลอด